กลับมาแล้วหนึ่งรอบกับแชงค์น้ำเงิน แต่ตอนนี้เวล100แล้วนะครับ ส่วนเลือดอยู่ที่ 25,000 ถึง 26,000 แล้วก็ defense เนี่ยอยู่ที่ประมาณอะไรวะ14 เอ้ย 50% นะ defense นะ ก็คือจะถึกกว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเล่นให้ดูไปแล้วนะ โอเค ทีนี้เป้าหมายของเรานะครับ มีโรเจอร์ แล้วก็มีแชงเขียว อันนี้เป้าหมายเรา2ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะเล่นแต่คงไม่น่าทันคิงว่ะ ปึ๊บปึ๊บตีธรรมดาไปก่อน หลบนิดนึง โอเค ปาดเลย วึบ เรียบร้อยครับ สวยๆไป สวยๆไป เอามา เอื้อ <laughs> หลบ โอเค โอ้โห อ่ะ แต่เห็น skill หนึ่งใช่ไหม มาแล้ว มาแล้ว วึบ โอเค ฆ่าสวยๆ2ตัว ดูเลือด เห็นเลือดไหมจ๊ะ นี่แหละ ผมบอกว่ามันเก่งอย่างนี้ อ่ะ ตีมา ตีมา อ้าว เบคแมนฆ่า เดี๋ยวผมกันตรงกลางนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมานะ จาราฟี่ก็เล่นได้นะครับ หาจังหวะหน่อย โอเค คิงคองดิ คิงคอง โอ้โห อ่ะ โอเค ปาดเลย วืบหนึ่งทีตาย เฮ้ย โซโล ถ้าเสียเปรียบ แต่ว่าเราตีแรงแล้วนะ เพราะว่าฆ่าได้2คนนะครับ อ่ะ ยามาโตะมา วืบหนึ่งที ลูฟี่น่าจะเปลี่ยนนะ โอเค เอ้า อ๋อ โซโลข้างหลัง โอเค ฆ่าได้เลือดเด้งอีกแล้วนะครับ นี้ฆ่า3แล้วนะ โหแม่งถึกกว่าเดิมเยอะเลยวะ <laughs> เวล100กับอันนี้แม่งคนละเรื่องเลย ใครอยู่วะ อันนี้อยากปาดนะ ผมอยากปาดอ่ะ ขอปาดหน่อยได้ไหมวึบ แหม โอเค แชงโดด ไม่ทันว่ะ โอ้โห ติดบูทด้วยอ่ะ อาจจะไม่รอดนะครับ ก็นี่แหละ อาจจะไม่รอด เดี๋ยว บินไหม มันต้องบินอ่ะ แต่เราไม่มี skill หนึ่งไง ประเด็นอ่ะ อ่ะ โอเค skill หนึ่งมาละ มาไหม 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 ปาดเลย วึบ โอเคครับ ฆ่าแล้ว วึบ โอ้โห แต่แรงเห็นป่ะ แรงแรงแรง เอาใหม่ ถ้าแชงพลาดนะ เรียบร้อย <laughs> พลาดเอง ช่วยไม่ได้ พลาดเอง ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปกันตรงกลางนะครับ เอ้ย แต่ตรงกลางมีคนอยู่นี่หว่า ไม่ตายเลยว่ะ คิงคองมาสเน็ก เฮ้ยเขาลงไปข้างล่าง ต้องตาม ทันปะวะ ปาดครับปึ๊บเรียบร้อย โอเคโห โหด โคตรโหดบอกเลยเวล100ส่วนการเล่นกระบูอย่างนี้ได้เลยนะครับแชงโอ้โห มาเราเล่นแชงนะฮะก็อันนี้เป็นรอบที่3ที่ผมรีวิวตัวนี้นะแบบติดๆกันเนาะเนื่องจากว่ามันเวล100แล้วตอนนี้แล้วอย่างเกมเมื่อกี้เล่นให้ดูแล้วส่วนเหรียญก็เป็นดังนี้เลยนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมบอกว่าผมใส่เซตนี้เพราะหลังจากโดนตีอ่ะน่าจะเห็นกันทุกคนใช่ป่ะโดนกันแป๊บเดียว skill หนึ่งแม่งมาอีกแล้วพอมาไวเนี่ยถ้าอีกฝ่ายพลาดอ่ะก็คือตาย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วตายไม่ว่านะไอพอโดน skill หนึ่งเนี่ยมันทำให้ skill หนึ่งกลับมาไวด้วย เห็นป่ะแล้วก็เมื่อครองสมบัติได้น้อยกว่าก็เร็วขึ้นอีก 50% ด้วยเนี่ยแล้วย่น skill หนึ่งอีกเมื่อ KO อีกคือแบบ งงอ่ะแล้วถ้า KO ได้ก็เด้งอีกอะไรเงี้ยคือถ้าฆ่าได้4ตัวป่าทีนึงก็ 20,000 อย่างเมื่อกี้ที่เห็นเลยแม้ว่าจะเป็นคิงก็ตายเหมือนกันนะครับ <laughs> มันแรงอ่ะคือมันแรงมากนะอ่ะโอเคก็น่าจะเข้าใจกันเป็นตามนี้นะครับมันเก่งอ่ะมันเก่งแล้วผมต้องบอกว่าเป็น สายหมัดที่สามารถฆ่าสายหมัดได้ทุกตัวนะครับหมัดบวกหมัดอ่ะ ฆ่าได้หมดจริงๆอันนี้ของจริงครับเพราะว่าอีกฝ่ายพลาดได้ตลอดเวลาเลยแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ฮะผมอยากให้ดูที่นี้ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และย่น skill 1เมื่อ attack เมื่อโจมตี attacker อันนี้เคลียร์ป่ะดังนั้นผมเลยบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเน้นที่สายหมัดเป็นหลักนะครับส่วนเซตเหรียญเนี่ยพอใส่เป็นยังไงใช่ป่ะโดนเราตีเขาเนี่ยเราย่น skill 1 3% เคลียร์นะแต่ถ้าเราโดนตีจะย่น skill 1 4% ตีเขาหรือโดนตีแม่งก็ย่นแล้วพอหลังจาก skill 1ได้เสร็จปั๊บ skill 1ก็เด้งเลือดอีกถ้าฆ่าได้ก็เด้งเลือดอีกเห็นนะ แล้วพอ skill 1มันแรงครับแล้วเนี่ยแล้วก็ skill 1ซัดปิวได้อีก จากที่เห็นเมื่อกี้พอโดน2ตัวทีเดียวอ่ะเห็นใช่ไหม ครึ่งหลอดนะครับ skill 1กลับมาครึ่งหลอดแล้วนะโดนตีอีกนิดๆหน่อยๆก็มาอีกแล้วอ่ะคือมันดีมากนะส่วนอันนี้ผมให้ดูนิดนึงนะครับเหรียญเนี่ยผมใส่เป็นอันนี้นะครับอันนี้ผมเอาไว้โยกสำหรับแช้งเขียวด้วยนะ ถ้าแช้งเขียวมาเซตนี้เหมือนกันนะครับผมใส่ทั้งคู่เลยนะก็เนี่ยเป็นเลือดป้องกันแล้วก็พลังชีวิตนะครับจริงๆต้องเปลี่ยนเป็นโจมตีนะแต่ว่ายังไม่มีออฟเหรียญนะครับแล้วก็อันนี้โจมตีโจมตีโจมตีอันนี้ว่าวนะครับอันนี้ว่าวนะอ่ะอันดับต่อมานะครับก็ป้องกันป้องกันป้องกันหมายความว่าที่ผมจะใส่เนี่ย เกาะ4ตี4เลือด1อันเนี้ยที่ผมจะใส่นะดังนั้นเกมที่เห็นเมื่อกี้ ยังไม่สุดนะครับเพราะว่าโจมตีเนี่ยมันแค่เท่าไหร่อ่ะ12 30 44แค่ 44% นะครับขาดไปอีก 20% นะครับดังนั้นที่เห็นเมื่อกี้ปาดอยู่ 20,000 จริงๆอยู่ 24,000 นะ หวังว่าจะเคลียร์นะเอาให้เข้าใจก่อนแล้วก็ส่วนเกาะเนี่ยตรงนี้มีก็เกือบ 70% แหละเกาะเกือบนะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่28 42 60ครับขาดอีก 10% ครับแต่แค่นี้ก็โอเคละถ้าถามว่าจะไม่เอาอันนี้ 18% 3 ช่องก็ได้จริงๆก็ได้เพราะมันแค่ 10% เนาะมันไม่ได้มากมายเนาะอ่ะก็เป็นดังนี้หวังว่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็ส่วนแชงเนี่ยสามารถเป็น sup ได้ด้วยเคลียร์นะส่วนตอนนี้เหตุผลที่ผมปั่นเนี่ยเพราะว่าเป็น sup สำหรับสีน้ำเงินอันนี้บอกทวงกันอีกทีต้องเอาแชงตรงนี้มาแทนตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฟี่รอตรงนี้เป็นจินเบสีน้ำเงินนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังทำการแลกอยู่อันนี้ต้องเอาให้ดูก่อนนะจะได้เคลียร์ตรงกันนะครับจินเบผมแลกไปแล้วนะส่วนฟี่แลกไปยังวะ น่าจะแลกไปแล้วอ่ะโอเคก็เนี่ยจินเบเนี่ยเหลืออีกแค่ไปอีกแค่200เศษนะครับฟรีอีกแค่เท่าไหร่ละ ฟรีอีก215ก็ใกล้เคียงกันนะครับก็คร่าวๆน่าจะอีกประมาณ40วันไม่เกิน50วันนะครับผมก็ได้แล้วแล้วก็จะเอามาวิ่งนั่นเองอ่ะก็น่าจะเคลียร์สำหรับตัวแชงค์นะครับก็ถ้าใครมีเล่นได้เลยนะตัวนี้เล่นได้เลยและเล่นได้ยาวนะครับเพราะว่าเป็นสายหมัดที่คาสายหมัดได้หมดส่วนตัวที่แพ้จริงๆคือตัวสถานะนั่นเองเช่นอุตะหรือว่าเปลอสนะครับถ้าเจอ2ตัวนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นอุตะเนี่ยรอให้คนอื่นบวกจนเกาะมันไม่มีอ่ะค่อยใช้ skill 2เพื่อสวนไปเลยเพราะว่าถ้าโดนพลาดตึงทีเดียวคือตายนะครับอันนี้แจ้งให้ตามตรงก่อนเนาะโอเคสำหรับตัวแชงค์นะครับ